สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้พาทุกท่านมายังไร่หยาดฟ้านะครับอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินไปชมบริเวณของร้านกาแฟซึ่งอยู่โซนทางด้านโน้นนะครับเป็น ร้านกาแฟนะครับของไร่หยาดฟ้านะครับอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับซึ่งผมมองเข้าไปข้างในก็วิวสวยงามทีเดียวนะครับมาวันนี้นะครับแต่แดดร้อนไปหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เขาก็จะมีจักรยานบริการนะครับให้ขี่จักรยานเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะไปชม อ่ามีชมบัวนะครับเป็นบัวเป็นอะไรกันเยอะแยะเลยครับในโซนตรงนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีเด็กๆวัยรุ่นนะครับมาขี่จักรยานกัน เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นร้านกาแฟที่ สวยงามทีเดียวนะครับของอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับอันนี้เป็น หนองน้ำเป็นบึงนะครับแล้วก็มีบัวให้ดูนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดิน เข้าไปชมข้างในกันครับ มีป้ายบอกนะครับว่าชมบัวนะครับระดับน้ำแค่เอวแค่นั้นเองนะครับเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับระดับน้ำ แค่เอวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ น่าจะให้ลงไปเล่นน้ำได้นะครับถ้าบอกว่าระดับน้ำแค่เอวเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็สวยงามดีนะครับ และวันนี้ผมมานะครับถึงจะแดดร้อนแต่ก็มีลมพัดนะครับเย็นสบายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับ ที่ไร่หยาดฟ้าแห่งนี้แหละครับ โน่นนะครับวัยรุ่นกันมากันเยอะเลยนะครับวัยรุ่น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินชม บริเวณของบึงบัวแห่งนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ความสวยงามของที่นี่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเป็น สะพานปูนนะครับที่ทำไว้แล้วก็ให้เดิน ชมวิวกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมีวัยรุ่นมากัน เยอะทีเดียวนะครับวันนี้นนละครับคุณผู้ชมครับดูทางด้านโน้นนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกสรแนวน้อย ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคมค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไร่หยาดฟ้าค่ะ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพา มาทัวร์ไร่หยาดฟ้าอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงบัวค่ะ จะพาทุกคนมาชมบัวนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเดินทั่วบริเวณค่ะ นะคะก็จะมี บัวหลวงนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวนะคะ หนูจะพาทุกท่านเดินชมนะคะ นี่ค่ะก็จะมีทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ เป็นเพื่อนๆของหนูเองค่ะ ที่พากันมาถ่ายรูปค่ะ ที่นี่สวยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาดูลองมาเที่ยวดูนะคะ ก็จะมีแบบให้เรามาผ่อนคลายมา ทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะนี่ค่ะพาทุกคนเดินทัวร์
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนร้านกาแฟนะครับ ที่นี่นะครับของไร่หยาดฟ้า อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกาแฟนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านไร่หยาดฟ้าอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ
บ้างคะทุกคนสำหรับที่หนูพามาทัวร์ ถ้าใครสนใจจะมานะคะ ก็มาที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้ให้ทุกคนลองมาดูค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ขอบขอขอขอบคุณ ทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ